ตาลนะครับ ตามกำหนดนะครับ
ครับนี่ครับต้นกล้านะครับ
ก็
ต้นกล้าที่เราจะมาทำให้ที่นี่นะครับ
บริเวณรอบแห่งนี้
มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
นะครับ กำลังเก็บภาพไปที่ระลึกวันหนึ่งเด็กๆจะมากิน
ทดแทนต้นไม้นะครับที่เราตัดไปเพื่อ อที่จะเป็นสิ่งปลูกสร้าง
อะไรนะ
ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ
ลูกตาลไปไปชูลูกตาลจะ
ให้ ท่านลูกค้านะครับเข้ามาอยู่นะครับ
ไปชูลูกตาล
ตอนนี้นะครับเราปลูกทดแทนนะครับ
ชูนะครับ อยู่ยั่งยืนตลอดนะครับอายุต้นตาลเนี่ยมากกว่าร้อยสองร้อยปีเลยนะครับ
เพื่อให้ความร่มรื่นกลับมา มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้นะถึงแม้ว่าวัยของเรานะครับ
ก็รอติดตามนะครับกับ ต้นกล้าต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ
ไม่สามารถมีโอกาสเก็บเกี่ยวหรือเก็บเกี่ยวได้ไม่นานแต่เราสำหรับคนรุ่นหลังนะครับ
อีกไม่นานนะครับท่านก็จะได้ อ่า
เรายินดี
เก็บเกี่ยวผลผลิตของ
เป็นภาพบรรยากาศและลุงมาศครับหนึ่งต้นอีกแล้วนะครับ
ตัวเขาเองนะครับนี่ครับ
ตรงนี้
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งต้นนะครับ
นะครับหนึ่งต้นก็หนึ่งแปลงไปเลยนะครับหนึ่งต้นก็หนึ่งแปลงที่นี่อีกกว่าร้อยแปลงนะครับ รถตุ๊กก็กำลัง
ครับบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้
ใส่ผงใส่ปุ๋ยอยู่ น้องธนิตก็มานะครับนี่เป็นบรรยากาศ
จากคลองสิบสี่ครับองค์ นครนายกครับวันนี้นะครับ
นะครับพาค่ำไปด้วยน้องๆนะที่มีจิตอาสาอยาก
ทางทีมงานแปดแปดของเราครับมีโอกาสนะครับ ได้มานะครับทำ
ปลูกไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับเขาบอกต้นตาลเนี่ยครับ
บำเพ็ญประโยชน์นะครับ นำต้นกล้าต้นเล็กๆนะครับ แม้จะเป็นต้นกล้า
ครับ
ทุกส่วนของต้นตาลมีคุณค่ามาก
เล็กๆในวันนี้นะครับ แต่อนาคตนะครับ
ทุกส่วนทุกส่วนนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ
จะเติบโตเป็นต้นกล้าที่มี
เมื่อ
ใหญ่
ต้น
เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ
เพียงห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีนั้น
นะครับทุกอย่างเลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่แห่งนี้
ต้นกล้าต้นนี้นะครับ
ก่อนเข้าสู่เมืองนครนายกนะครับกมที่สามห้า
จะยัง ยังคงอยู่ณที่แห่งนี้ดินแดนแห่ง
มีโอกาสก็
นะครับ
นี้นะครับ
มาเยี่ยมชมกันนะครับ
รอยต่อปทุมธานี
ณคลองสิบสี่นะครับ
บ้าน
กับ
นครนายก
สวนคลองสิบสี่ของเรานะครับ
จังหวัดนครนายกก็ต้องแวะนะครับบ้านสวนคลองสิบสี่ แล้วเราจะมาบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับต้นตาลกำลังแตก
แปดแปดนะครับ ที่
เลยนะครับ รอบนี้ประมาณร้อยกว่าต้นก่อน
ขอบคุณครับ
นี่ครับน้องสามารถ